นี่เลยทุกคนไบรมาดิโอกาสใครที่มีปัญหานะคะ บ้านชอบมีหนูมารบกวนนะคะ ชอบมีหนูมากินอาหาร นะคะ ต้องนี่เลยไบรมาดิโอกาสนะคะ แก้ปัญหาจบในหนึ่งเดียว
โอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ บ้านไหนที่ประสบปัญหา
นี่เลยทุกคน
หนูขโมยอาหารนะคะ
ไบรมาดิ
กัดกินเสื้อผ้านะคะ
ที่มีปัญหา
จนเสียหายนะคะต้องตัวนี้เลย
ชอบมีหนูมารบกวนนะคะ
ยาเบื่อหนูโปรมาดิโอการ์ดนะคะ
นะคะ
ตัวนี้เป็นยาเบื่อหนูนะคะ
การ
ยาเบื่อหนูเหยื่อกำจัดหนูได้ดีโอเคเลยนะคะกำจัดหนูชนิดตายแห้ง หลังได้รับเหยื่อใน สี่ วันนะคะทุกคน ดีมากดูสิ ท่านใดที่สนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลย โอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ บ้านไหนที่ประสบปัญหา หนูขโมยอาหารนะคะ กัดกินเสื้อผ้านะคะ จนเสียหายนะคะ ต้องตัวนี้เลย ยาเบื่อหนูโปรมาดิโอการ์ดนะคะ ตัวนี้เป็นยาเบื่อหนูนะคะ ยาเบื่อหนูเหยื่อกำจัดหนูได้ดีโอเคเลยนะคะกำจัดหนูชนิดตายแห้ง หลังได้รับเหยื่อใน สี่ วันนะคะทุกคน ดีมากดูสิ ท่านใดที่สนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลย โอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ บ้านไหนที่ประสบปัญหา หนูขโมยอาหารนะคะ กัดกินเสื้อผ้านะคะ จนเสียหายนะคะ ต้องตัวนี้เลย ยาเบื่อหนูโปรมาดิโอการ์ดนะคะ ตัวนี้เป็นยาเบื่อหนูนะคะ ยาเบื่อหนูเหยื่อกำจัดหนูได้ดีโอเคเลยนะคะกำจัดหนูชนิดตายแห้ง หลังได้รับเหยื่อใน สี่ วันนะคะทุกคน ดีมากดูสิ ท่านใดที่สนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลย โอ้โห อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ บ้านไหนที่ประสบปัญหา หนูขโมยอาหารนะคะ กัดกินเสื้อผ้านะคะ จนเสียหายนะคะ ต้องตัวนี้เลย ยาเบื่อหนูโปรมาดิโอการ์ดนะคะ ตัวนี้เป็นยาเบื่อหนูนะคะ ยาเบื่อหนูเหยื่อกำจัดหนูได้ดีโอเคเลยนะคะกำจัดหนูชนิดตายแห้ง หลังได้รับเหยื่อใน สี่ วันนะคะทุกคน ดีมากดูสิ ท่านใดที่สนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลย